อ่ะขออนุญาตปานเทพ อ๋อเป็นไงพูดอะไรนิดหนึ่งไฟนี้
ยอมรับว่า เสมอก็เสมอ
ผลเสมอเป็นไงคิดว่า
ครับ
เราคิดว่าเป็นไงผลเสมอ
ก็คิดว่าน่าจะได้ครับเพราะว่าได้ลูกเตะหลังครับเตะหลังพี่ครับ
อืม เป็นไงชกกับเขี้ยวเป็นไงบ้าง
ก็ แข็งอยู่ครับ
แข็งอยู่ใช่ไหมแล้วคิดว่าวันนี้เราได้เปรียบลูกอะไรบ้าง
ก็ได้ทั้งนอกทั้งในครับ
ทุกลูกครับพี่ได้ทุกลูก
ทั้งนอกทั้งในแล้วยิงแข้งสุดท้ายด้วย
ก็เตะฟรีคิก
แต่ฟรีคิกเลยแต่กรรมการให้เสมอ
ครับ
เสียดายไหมเนี่ย อ่ะบอกอะไรแฟนมวยหน่อย
ก็ไฟต์นี้ก็ตามเต็มที่แล้วครับก็ ผล ออกมาเสมอก็ ยินดีครับก็ ต้องยอมรับ
อืม
ต้องยอมรับ
เซ็งเลยเซ็งเลยอืม
สิ่ง
อืม อ่ะพี่พิน ชกนอกบ้าน
ไม่ค่ะน้องไม่มี ไม่ค่ะเราคิดว่าเราผ่านอ่ะเราแค่
อ่า
เราค่อนข้างชัดเจนทั้งนอกข้างในว่าเราได้
อืม
อาวุธชัดเจนค่ะ แต่ว่ามันเสมอก็เซ็งๆค่ะ เซ็ง
<laughs>
<laughs>
ทีหลังต้องให้ขาดกว่านี้
เราทำยังไงล่ะโดนเตะตูดแล้วก็ยังโดน
อ่ะคนหนุ่ม ผลเสมอเป็นไงครับ
ก็คือเราทำใจได้ถือว่า
ครับ
น้องก็ต่อยดี
อืม
จากที่เราเป็นรองเยอะเราเป็นรองเยอะกลับมาแล้วตัวเป็นดูเป็นคนน่าชนะด้วย
ครับ
ใช่ค่ะเขี้ยวก็ต้องเดินเข้าหาเราเรา
อืม
เราไม่เป็นไง
คิดว่ายังไงเขี้ยวก็ต้องเดินยกห้าเขี้ยวก็ต้องเดินเข้าหาเรา
อืม
ก่อนจะจบเขี้ยวก็โดนเตะก้นไปตั้งสองทีทำไมถึงยังเสมอก็เซ็งนิดนึง
อ่า
ค่ะแต่ก็คือว่าน้องต่อยดีค่ะน้องต่อยดีเรา
มันมีโอกาสได้ชกกันอีกไหมคนหนุ่ม
ต้องแน่นอนนะ
แต่คือโกเด้แกบอกว่าแกคุยกับผมเมื่อกี้แกบอกคงจะไม่ได้ชกกันแล้วเพราะอันนี้มันสูง
อืม ครับ
มันสูงก็บอกว่าผมไม่เป็นไรแล้วแต่โปรโมเตอร์เราจัดได้แบบไหนก็แล้วแต่ครับผมครับ
โอเค ครับผม
น้องก็ทำหน้าที่เต็มที่เสียดีแล้ว
โอเคขอบคุณครับโก
ครับผมครับ
น้องครับ
แต่ไม่เดินเพื่อว่าอยู่ตอนยกมึงไปก็ตั้งนานแล้ว แต่ตอนยกมึงไปมึงไม่เดินเพื่อมาไปยกมึงเดินไปนั่นมึงเดินไปอย่างเดินไปนั่นก็ไม่เดินบอกก็เดิน มึงอย่ามาโดนล่างนั้นไปโดนเขาเตะแข่งข้างเลย
ไอ้ลูกเมื่อลูกนั้นแหละ เมื่อลูกนั้นเลยถ้าลูกนั้นถ้าไปโดนหนาแน่นอนพลาดเลย ลูกนั้นแหละ ลูกนั้นลูกเดียวแหละไม่เบอร์หรอกเอาได้ ไม่เบอร์ไม่เบอร์นี่นอนใจเย็นไม่เบอร์ ไม่เบื่อไม่เบื่อ ไอ้รุ่นลูกนั้นแหละ เมื่อลูกนั้นนั่นแหละรุ่นลูกนั้นนั่นแหละทำไมรุ่นลูกนั้นไปเลยเราข้าไปเลย ก็อย่าไป
สวัสดีครับสวัสดีครับเที่ยวพูดอะไรกับแฟนคลับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับเต็มที่แล้วก็ผิดหวังนิดหน่อยครับ
แล้ววันนี้เรามองว่าคู่ชกเป็นไงบ้างครับสำหรับเรา
ก็ต่อยยากครับยาว
ต่อยาก
ครับน้องเขาไม่เดินด้วย
น้องไม่เดิน
น้องอยู่ข้างเชือก
แล้วหมด5 ยกเนี่ยเรามองว่าเราควรจะได้รับผลไหมครับหรือยังไง
ก็ น่า
เพราะเราเป็นฝ่ายเดินใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไงบ้าง
ครับ
แล้วเวทวันนี้ที่ต่อยเรายังไงบ้างครับ
116 ต่อ 117
ใหญ่ไปไหมหรือว่าเล็กไป
ได้
ได้อยู่ใช่ไหมครับ
โอเคคนนี้นี่
ขอโทษแฟนคลับหน่อย
ครับ
ที่คิดว่าจะชนะแต่ไม่ชนะ
ก็ขอโทษแฟนคลับด้วยครับทำเต็มที่แล้ว
ได้เสมอไปนะ
ครับ
ว่าเขาก็มองว่าได้เดิน
ครับเขาตัวใหญ่เขาก็ดูว่าเขาชนะ เรามั่นใจยก มั่นใจหมด4 ยกแล้วก็ไปลูกนั้นถ้าน้องเขาไม่จับเชือกก็
ดอกนั้นดอก ปลายยกห้า
ครับ
ก็กรรมการก็คิดเห็นว่าให้เราเสมอ เราคิดเห็นยังไงบ้างเราเสมอวันนี้
ก็ไม่เป็นไรครับ
ให้เครดิตกรรมการนะวันนี้นะ
ครับไม่เป็นไร
ถ้ามีโอกาสอีกสักไฟให้มันกระจ่างไปเลย ได้ไหม
แล้วแต่นายหัวคนนี้ครับ
พอใจผลงานตัวเองมากแค่น้อยแค่ไหนวันนี้
ไม่ชนะไม่
พอใจ มันมีอะไรที่เป็น จุดบกพร่องของเรา
ก็ ไม่ ก็น้องต่อยยากครับต่อยยาก
ต่อยยาก ให้เราได้แล้วก็ไม่ถนัดด้วยเกมเดินหรือว่าไง
ติดขัด
ติดขัด ถ้าอีกไฟล์หนึ่งก็น่าจะ ได้ใช่ไหมแล้วแต่ลูกพี่เลยลูกพี่ว่าไงเราว่านั้นเลย เพื่อเป็นคนชุมพรใช่ไหม อะไรถึงแฟนชาวชุมพรแล้วแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์เราด้วย
ก็ ขอบคุณที่ตามเชียร์มาตลอด ก็ผมจะทำงานได้ทำผลงานได้ดีต่อไปครับ
ดีไม่ชนะไม่เป็นไร น้อยก็ไม่แพ้หรอกเนาะกำลังใจให้ครับผมสู้ต่อไปครับ